เฮ้ย โต๊ะเราอยู่นี่
มาดูครึ่ง
ดูครึ่งเวลาหลังกันต่อ
ฝั่งโน้นก็เริ่มนะครับบ่อสามแสนสี่เสื้อเยี่ยมสีเหลือง ฝั่งนี้พระต่ายเสื้อเยี่ยมสีเหลืองครับ ทักทายโอ้โหลูกนี้ โอ้เป็นลูกที่ยิงเร็วที่สุดในโลกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเลขสามเจนรงค์แก้วเมือง โอ้ขึ้นนำพระต่ายไปนะครับ โอ้เขี่ยปุ๊บยิงปั๊บเลย ลูกเป็นมือ วิศรุต สุวรรณโชติ หนึ่งศูนย์
เต้ยเล่นอะไรวะ ไม่ใช่
เอาละครับมีสกอร์เกิดขึ้นและความสนุกเข้มข้น มีแน่นอนและครึ่งเวลาหลังสนามหนึ่ง สุเมธ เสกสรรกระดกให้เจนรงค์ ชิงจังหวะโมงก่อน ผ่านสิบแปด ผานุพงษ์ลำไพเราะ สิริบุญถึงบอลจิ้มออกมาให้กับผานุพงศ์ออกบอลเร็วมาให้กับกานพรอังคุณดี วาดออกซ้ายให้สิริบุญ สิริบุญฝากมา บอลออกไปครับ อ้วนเพชรเปรีครับผู้สาประตูเปิดมา ให้เสกสรรสุดใจ ได้มาที่กนพรมาให้กับ สัตวัฒน์โพเทพสัตวัฒน์ สวัสดิ์เข้ามาไปธนาวุฒิประดิษฐ์คำกนพรดักบอลได้เคาะคืนมาให้พิพัฒน์พลไหลต่อคืนหลังให้พันพงษ์ลำไปเลาะเอากลางมาให้กนพรอังคุณดี กนพรเปิดให้สิริบุญสิริบุญเคาะสั้นๆมายิงได้ไหมไม่ได้ครับกะยิงขึ้นไปครับ ธนพรอังคุณดี หนึ่งศูนย์ครับ อ้วนเปิดให้กับสิบแปด แปดคอสข้ามไปไม่ผ่านสรวิทย์เกตพงศ์ เอาลูกมงสลัดกลับหลังมาชะอ้วนดักไว้ได้ครับ วางเปิดมาให้กับเสกสรรสุดใจ เคาะสั้นเจนรงค์เบิ้ลแล้วไว้ กรรมการหลบคลาสสิกมากตรงนี้ อมรท่าคำ เอกสารเจนรงค์ เสกสรรพาบอลวนหนีมาไหลขึ้นหลังมาตั้งต้นใหม่ธนาวุฒิประดิษฐ์คำ บอลออกไปครับ เกี่ยวมาได้ครับสุเมธสุวรรณ มาให้แต่พลิกได้ไหมลูกนี้เจนรงค์ ไม่ผ่านวิศรุตสุวรรณโชติ สาวประตูครับ ผู้สินรอดูจังหวะที่สองไม่ได้เปรียบ
ไม่ต้องสูงมากนะไม่ต้องสูงมากคอยโต้เอา ตามตาม
ธนาวุฒิเสกสรร สุเมธ
อันอันอัน
เริ่มเกมใหม่ครับทางกระต่าย ตามความให้พันพงษ์ลำไพเราะโอ้จับไม่อยู่ก็บอลปิ้นออกไป หนึ่งศูนย์ยังนำอยู่สนามหนึ่งเสื้อสีน้ำเงินบอร์ดสามแสนดี สิบแปดอุ้มครับ อุ้มมาให้เกี่ยวพลิกหนีได้ไหมยี่สิบเอ็ด เกี่ยวมาเข้าทางพิพัฒน์พลพลพันธ์ โยกเข้าขวาไหลทะลุไหมเป็นพลสวัสดิ์ยิงได้ไหมโอ้แถวสองสิริบุญตาหนึ่งจังหวะยิงได้ไหม โอ้ไม่ได้ครับตรงนี้โอนเซฟอีกแล้ว โอ้โห ต่อบอลไม่สวยครับจังหวะมาสักครู่ของทางกระต่าย ติดบัญชีไม่ลง ทุ่มครับบอลสามแสนดี พลิกไปได้ครับยี่สิบเอ็ด สิริบุญออกข้างขวามาให้กรพร กรพรยกไป ออกมาครับตรงนี้
จ่ายค่าไม่เดือด
เปิดไปตรงนี้ วิศรุตสุวรรณโชติ รับได้จ่ายมาให้กับกนพรคุณดี กนพรสิริบุญ บอลทอดมาไม่ผ่านสิบแปด ทางโน้นก่อนละเกียรติ ตีเสมอได้แล้ว อันนี้กำลังบุกกระหน่ำกันแหลกนะครับมาให้เจนรงค์แก้วเมือง โอ้โหลูกนี้ยิงจนเสาด้านข้างออกไปครับแม่เจนรงค์
เดี๋ยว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 
ทุ่มครับพรานกระต่าย ทุ่มมา โอ้ จักรวัฒน์โพเทพ ทันไหมถึงก่อนครับ พอคืนมา พอถึงเป่าหยุดเกม ฝั่งโน้น ด้านหลัง
เสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งครับบ่อสามแสนสี่เสื้อเอี๊ยมสีเหลือง
ส่งคืนให้ครับพอพรานกระต่ายหยุดให้ พิพัฒน์พลบอลออกซ้ายไปให้สรวิทย์เกตพงศ์สรวิทย์ โอ้โห สิริบุญไปเบียดไปได้ไหม ไม่ผ่าน ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำบอลออกเส้นหลังเล่นสั้นเร็วครับ พานุพงศ์มาให้กับ กานพรไม่ถึงครับสุเมธสุวรรณดักได้จ่ายมาให้สิบแปด แปด เอาตรงนี้ ทีมมาได้ครับตรงนี้สุเมธแต่มาโอ้ได้กว้างสรวิทย์ดักไว้จ่ายออกข้างมาไม่มีใครบอลออกไปครับ ได้ทุ่มเข้าไปครับทางฝั่งบอลสามแสนดีเสกสรรสุดใจมา ให้สิบแปด จังหวะบอล อ่า มีการฟาวล์ก่อนนะ ให้ทางบอร์ดสามแสนดีฟรีคิก เสกสรรสุดใจยืนอยู่ ลูกมาที่สิริบุญหอมลื่นจ่ายทะลุไหม บล็อกไว้ได้ครับตรงนี้ ออกซ้ายยิงโอ้ไม่ได้ครับตรงนี้ตามดับสองไม่ผ่าน โอ้กองหลัง แต่เตะมุมพระกาย เป็นสั้นมาสิริบุญ เปิดมาให้ สิริบุญดักไว้ได้ครับ อันนั้นผู้พิโยเปิดมาไม่มีใครมาถึงมือสามตู วิศรุตสุวรรณโชติ ไหลมาให้พิพัฒน์พล พานุพงศ์จับไม่อยู่ครับแม่ หายไปจากจอนานแล้วครับพานุพงศ์รำแพร หนึ่งศูนย์สนามหนึ่งบ่อสามแสนดีสีน้ำเงินนำเสื้อเอี๊ยมสีเหลืองพรานกระต่าย จ่ายฟาวเกิดขึ้นครับผู้ตัดสินอมรทะธรรมเป่านกหวีดหยุดเกม สนามหนึ่งคู่ต่อไปก็จะเป็น เอ พี แอดวานซ์กับ พ่วงซิ่งสนามหนึ่ง ซ้ายมือของกองรายการ สุเมธโอ้ไกลครับตรงนี้ ส่วนสนามสองคู่ต่อไปก็ ไนกี้คิงกับบ่อสามแสนบีครับ สวัสดีตามน้ำไม่ได้ครับ สิริบุญโอ้โห เซฟอีกแล้วครับ ชะอ้นเพชรเทรี วางเปิดมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้กับสิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไปแล้ว
สิริบุญกันพรให้สิริบุญหอมรื่น
ไป เดี๋ยวถอยเลยเดี๋ยวถอยไปเลย
อ่าให้ทางซ้ายสรวิทย์เกตพงศ์ กันพรเปิดมา สรวัตรเบิ้ลเตะเสกสรรครับ ยกนี้มาสรวิทย์มงย้อนกลับไปไม่ผ่านอนันต์ผู้พิโย
อย่าพวดอย่าพวด
เวลาคืบคลานเข้ามาสู่ช่วงท้ายเกม
ไปต้องไป
สิริบุญหอมรื่น
ไป ปัง
เก็บขึ้นหลังมาให้สรวิทย์เกตพงศ์ ยกมาให้กับพานุพงศ์เกี่ยวไม่ลงครับตรงนี้
เดินแกเต็มตัวดิ ไอเด็กไปไหนวะตัวใส่เท้าส้มอ่ะ
ได้ไหม
ความเข้มข้นสนุกยังอยู่หลายคู่เลย บอลเปิดมาให้สิบแปด แปดพาบอลหนีมา ล็อกหลบสิริบุญมาได้ไหม โมงไม่ถึงตรงนี้ แม่ทุ่มมา ให้กับยี่สิบเอ็ด ให้เป็นแบบหมายเลขยี่สิบเอ็ดของบ่อสามแสนดีนะครับ กันนพร มาให้สรวิทย์ สรวิทย์ คู่ต่อไปพ่วงซิ่ง พบ เค พี แอดวานซ์คู่บิ๊กแมตช์ ระดับภาคเจอระดับภาคเหมือนกัน เวลาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ ผู้จัดการทีมพรานกระต่ายยังไม่ลงนะปิยวัฒน์เกศรี ส่งทีมพรานกระต่ายมาได้แชมป์สองรายการรวดเลยครับ ตอนนี้ตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งครับ บ่อสามแสนครับฟุตบอลเจ็ดคน บอลอยู่ที่พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ เคาะออกซ้ายไปสรวุฒิเปลี่ยนออกขวามา ตักบอลแรกยาวเสกสร ยกนี้ นี่ว่าบอลได้ถ่ายรับน้ำหนักมาได้ เปิดมาให้สุเมธสุวรรณเกี่ยวบอลหนีออกมาจ่ายมาให้เสกสรร โยกตอกส้นมา โอ้โห สนาม สอง ยิงจุดโทษสนามสอง
ผมไปนั่งดูบอล
ฟรีคิกของฝั่งพระกระต่ายครับ ศตวรรษโพเทพ เดี๋ยวเล่นลูกนี้ขึ้นไป ลูกกระชอกมาบอลโต้ว่างอนันต์ จันทรบัง บังไว้จันทร จันทรอังคุณดีทุ่มให้สรวิทย์เกตวงศ์ทุ่มครับสรวิทย์มาให้กับสิริพลหอมรื่นที่มา ยกมาให้เสกสรรสุดใจ วิศรุตสุวรรณโชติรับได้ออกบอลเร็วไปทางซ้ายให้กับสรวิทย์เกตวงศ์สุเมธตักย้อนกลับมา ถือว่ามีการผลักฝาให้ฟรีคิก ปานุพงศ์ออกไปลงเล่นให้ตรงจุด การเปลี่ยนตัวเลยครับ นพรุษ ปานุพงศ์ลำไพเราะ มาให้กับจันทร
ไอ้หนึ่งไอ้นี่หนึ่งมาแล้ว
ยิงมาติด
มันกลับเที่ยงคืนด้วย
นันผู้โย
สวัสดีครับ
สุเมธสุวรรณ สุเมธไปเส้นหลัง จังหวะสุดท้ายโดนตัวเองออกไปครับ
ไอ้หนึ่งกลับเที่ยงคืนนะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน รายชื่อผมครับรายชื่อผมเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง แจ้ง แจ้งเบอร์ให้ เห็นเมื่อวาน
ครับและผู้ตัดสินสุพจน์ยาดี ฝ่ายที่มีผลการแข่งขันผลปรากฏว่า ทีมบอลแสนดีครับเอาชนะไปได้เข้ารอบต่อไปพระกระต่ายก็โชว์ฟอร์มเข้มข้นแล้วนะ ว่า บอลแสนดีชุดนี้ก็ไม่ธรรมดา หนึ่งต่อศูนย์ได้เข้ารอบ แปดทีมต่อไปครับ
นี่ไง อายุประกันนะครับ